ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผม มารายงานราคาข้าวเปลือกครับผม ราคาข้าวเปลือกทุกภูมิภาคครับผม อ่า ประมาณนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิครับผม ปี สองห้าหกห้าทับหกหก ชนิดสีต้นข้าวได้ สามสิบหกถึงสี่สิบสอง กรัมครับผม ข้าวเปลือกหอมมะลิจังหวัดสุรินทร์ครับผม สุรินทร์ก็อยู่ที่ สิบสาม บาทถึง สิบสามบาทแปดสิบ ต่อกิโลนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่ สิบสาม บาทถึง สิบสามบาทห้าสิบ ครับ จังหวัดอุบลครับผม อุบลราชธานีอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสามบาทเก้าสิบ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม บุรีรัมย์อยู่ที่ สิบสามบาทสิบ ถึง สิบสามบาทเจ็ดสิบ ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสี่ บาทครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ร้อยเอ็ดอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ ถึง สิบสี่ บาทครับ จังหวัดมหาสารคาม อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ ถึง สิบสี่บาทสามสิบ ครับ จังหวัดยโสธรครับ สิบสาม บาทถึง สิบสามบาทห้าสิบ จังหวัดชัยภูมิครับ สิบสอง บาทถึง สิบสาม บาทต่อกิโลนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญผมอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ ถึง สิบสี่บาทหกสิบ ครับ จังหวัดนครพนมอยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบ ถึง สิบสามบาทห้าสิบ ครับ จังหวัดขอนแก่น อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสามบาทแปดสิบ ครับ จังหวัดสกลนครอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ ถึง สิบสามบาทเจ็ดสิบ ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์อยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสามบาทยี่สิบ จังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ สิบสอง บาท ถึง สิบสี่บาทสามสิบ ครับ จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ ถึง สิบสามบาทเก้าสิบ ครับ จังหวัดหนองคายครับ หนองคายอยู่ที่ สิบสาม บาท ถึง สิบสามบาทยี่สิบ ครับ จังหวัดมุกดาหารครับ อยู่ที่ สิบสาม บาท ถึง สิบสามบาทห้าสิบ ครับ แล้วก็พ่วงด้วยจังหวัดเชียงใหม่ครับผม สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สิบสอง บาทครับ จังหวัดเชียงรายครับ สิบสาม บาท ต่อกิโลครับผม อ่า แล้วก็เป็นข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางผมปี สองห้าหกห้าทับหกหก ชนิดสีต้นข้าวได้ สามสิบหก ถึง สี่สิบสอง กรัมครับ จังหวัดสระแก้วครับ สิบสองบาทห้าสิบ ต่อกิโลครับ จังหวัดพิษณุโลกอยู่ที่ สิบสาม บาทถึง สิบสี่ บาทครับ จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ ถึง สิบสาม บาทครับ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลครับ จังหวัดลำปางอยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบ ถึง สิบสามบาทสิบ ครับ จังหวัดพิจิตรครับ พิจิตรอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสามบาทแปดสิบ ครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์อยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบ ถึง สิบสามบาทห้าสิบ ครับ จังหวัดแพร่อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ ต่อกิโลครับผม แล้วก็จะเป็นข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี สองห้าหกห้าทับ หกหก ชนิดสีต้นข้าวได้ สามสิบหก ถึง สี่สิบสอง กรัมครับ จังหวัดลพบุรีครับ เก้าบาทหกสิบ ถึง สิบบาทสิบ จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบ ถึง สิบบาทเก้าสิบ จังหวัดชัยนาทอยู่ที่ สิบบาทต่อกิโลครับผม จังหวัดอ่างทองอยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบ ถึง สิบบาทสิบ ครับผม จังหวัดสิงห์บุรีอยู่สิงห์บุรีอยู่ที่ เก้า บาทเก้าสิบถึงสิบบาทยี่สิบครับ จังหวัดราชบุรีอยู่ที่ สิบบาทสี่สิบถึงสิบบาทห้าสิบครับ จังหวัดปทุมธานีครับสิบบาทแปดสิบต่อกิโลครับ จังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกครับผม จังหวัดนครนายกอยู่ที่สิบบาทหกสิบครับผม จังหวัดปทุมธานีอยู่ที่สิบบาทแปดสิบครับ แล้วก็จะเป็น ข้าวเปลือกเจ้านาปีปีสองห้าหกห้าทับหกหกครับผม จังหวัดนครสวรรค์ครับเก้าบาทสามสิบถึงเก้าบาทห้าสิบต่อกิโลนะครับผม จังหวัดพิจิตรครับ เก้าบาทยี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบ จังหวัดกำแพงเพชรอยู่ที่เก้าบาทถึงเก้าบาทสามสิบ จังหวัดพิษณุโลกอยู่ที่เก้าบาทสามสิบต่อกิโลครับผม จังหวัดสุโขทัยครับเก้าบาทยี่สิบถึงเก้าบาทสามสิบครับ จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่เก้าบาทสี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์อยู่ที่เก้าบาทถึงเก้าบาทยี่สิบครับ จังหวัดนคร พระนครศรีอยุธยาเก้าบาทสี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัดชัยนาทครับผมเก้าบาทสามสิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัดอุทัยธานีเก้าบาทสิบถึงเก้าบาทสี่สิบ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่เก้าบาทสี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับเก้าบาทถึงเก้าบาทสามสิบ จังหวัดลพบุรีเก้าบาทสามสิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัด จังหวัดพระนครนายกครับผมเก้าบาทหกสิบต่อกิโลครับผม จังหวัดปทุมธานีเก้าบาทยี่สิบถึงเก้าบาทหกสิบครับ จังหวัดนครปฐมอยู่ที่เก้าบาทห้าสิบถึงเก้าบาทหกสิบครับ จังหวัดอ่างทองเก้าบาทสี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบครับ จังหวัดราชบุรีเก้าบาทสี่สิบถึงเก้าบาทห้าสิบจังหวัดสิงห์บุรีเก้าบาทถึงเก้าบาทสามสิบจังหวัดสระแก้วผมเก้าบาทสามสิบต่อกิโลครับ ก็จะเป็นข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปีปีสองห้าหกห้าทับหกหกจังหวัดขอนแก่นครับสิบเอ็ดบาทถึงสิบเอ็ดบาทแปดสิบต่อกิโลนะครับ จังหวัดอุดรธานีสิบบาทเก้าสิบถึงสิบสองบาทห้าสิบจังหวัดสกลนครสิบเอ็ดบาทถึงสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบครับ จังหวัดมหาสารคามอยู่ที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงสิบสองบาทเจ็ดสิบจังหวัดนครพนมครับสิบบาทห้าสิบถึงสิบบาทแปดสิบจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงสิบสองบาทครับ จังหวัดอุบลราชธานีผมอยู่ที่สิบบาทถึงสิบเอ็ดบาทต่อกิโลนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมสิบบาทถึงสิบบาทห้าสิบจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงสิบสองบาทครับ จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลนะครับ จังหวัดหนองคายอยู่ที่สิบเอ็ดบาทถึงสิบเอ็ดบาทแปดสิบครับ จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่สิบบาทห้าสิบถึงสิบเอ็ดบาท จังหวัดลำพูนอยู่ที่เก้าบาทเก้าสิบต่อกิโลนะครับผม แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีปีสองห้าหกห้าทับหกหกจังหวัดอุดรธานีผม เก้าบาทแปดสิบถึงสิบเอ็ดบาทแปดสิบต่อกิโลครับ จังหวัดนครพนมอยู่ที่เก้าบาทห้าสิบถึงสิบบาทต่อกิโลครับ จังหวัดหนองคายสิบบาทถึงสิบบาทแปดสิบครับ จังหวัดลำปางอยู่ที่สิบเอ็ดบาท หกสิบถึงสิบเอ็ดบาทแปดสิบ จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบถึงเก้าบาทยี่สิบครับผม จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่แปดบาทห้าสิบถึงเก้าบาทครับผม จังหวัดน่านอยู่ที่สิบบาทถึงสิบบาทสามสิบจังหวัดแพร่อยู่ที่สิบบาทต่อกิโลครับ จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่สิบเอ็ดบาทถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบครับ จังหวัดเชียงรายอยู่ที่เก้าบาทถึง สิบสองบาทต่อกิโลครับผม วันนี้ก็มารายงานราคาข้าวเปลือกภูมิภาคผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมราคาข้าวนะครับผมวันต่อไปก็จะมารายงานอีกนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ